สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีครับ วันนี้วันอังคารที่ 12 ตุลาคมนะครับ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเกมทีมชาติอยู่นะ ก็รู้สึกว่าคิดถึงบอลสโมสรอยู่เหมือนกันนะครับ ทีมชาติก็ทีมชาตินะครับ มาตามชื่อคลิปเลยครับ สวีเดนกับทางด้านของกรีซนะครับ วันนี้จะเป็นไปในทิศทางไหน เข้ามาแล้วกดไลค์กันก่อนนะและขอบคุณกันก่อนครับในช่วงนี้กับท่านของสปอนเซอร์ของเราครับ สนใจเชียร์บอลสนุกตื่นเต้นให้มันกว่าเดิมนะครับ ให้มีอรรถรสมากกว่าเดิม แอดไลน์ไปได้ที่ @dfclub นะครับ ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ณเวลานี้เลยนะครับ ส่วนใครต้องการทีเด็ดระดับ Super VIP ครับ แอดไลน์ไปได้ครับ ที่ @rpg1605k นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ มาขออนุญาตเริ่มแบบนี้นะครับ สวีเดนกับทางของกรีซนะครับ ไปว่าด้วยเรื่องของสถิติกันสักนิดหนึ่งครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าแหมล่าสุดก็เอาเรื่องนะกรีซเอาชนะสวีเดนไปได้ 2-1 นะครับ เกมที่พวกเขาเล่นในบ้าน แต่ถ้าดูบอลคู่นี้ในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าสวีเดนในช่วงหลังนะครับ ดูตามเมาส์เลยนะครับ เป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ 5 เกมหลังสุดชนะไป 3 เสมอ 1 นะครับ แล้วก็แพ้ 1 แพ้ล่าสุดก็บุกไปแพ้กรีซนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมมองว่านี่ครับเกมในบ้านของทางสวีเดนนะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่แข็งแกร่งเอามากๆนะครับ 8 เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับคู่แข่งและที่สำคัญก็คือเกมในบ้านชนะรวดด้วยนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับอย่างทางด้านของกรีซในวันนี้ก็ล่าสุดทำงานได้ดีครับ บุกไปชนะจอร์เจีย 2-0 นะครับ ชนะสวีเดน 2-1 แล้วก็เสมอโคโซโว 1-1 นะครับ ส่วนเกมไปเยือนถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่พวกเขาจะชนะคู่แข่งมีเยอะไหมต้องบอกว่า ไม่เท่าไหร่นะครับ ผลงานส่วนใหญ่มักจะออกไปทางเสมอ แล้วก็แพ้ไปซะเลยนะ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ 10 เกมหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาชนะคู่แข่งได้เพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับ ชนะอาร์เมเนีย ชนะโคโซโว ชนะในส่วนของมอลโดวา แล้วก็ชนะจอร์เจีย ซึ่งถ้าเราดูเช็คในส่วนของ ชื่อที่กล่าวออกมานั้นนะครับ ต้องบอกว่ายังเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนะครับ วันนี้โจทย์ของพวกเขาคือสวีเดนกับเกมที่แข็งแกร่งในบ้านนะครับ ซึ่งถ้าเราดูกันตรงนี้ เหนื่อยนะวันนี้กรีซน่าจะเหนื่อยนะครับ ไปดูในส่วนของตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะต้องการแต้มอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสวีเดน แข่งไป 5 นัดนะครับ มีอยู่ 12 คะแนนนะครับ ส่วนกรีซแข่งเท่ากันครับ 5 นัดมีอยู่ 9 คะแนนนะครับ หากสวีเดนชนะในเกมนี้นะครับ พวกเขาจะขยับไปเป็น 15 นะครับ ต้องบอกว่าแหมเป็นแต้มที่สำคัญมากๆนะครับ ส่วนกรีซถ้าหากวันนี้พวกเขาชนะจะมี 12 คะแนนเท่ากับสวีเดนแน่นอนครับ ถ้าดูจากตารางคะแนนตอนนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นเอามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้าเรามองในเรื่องของภาพรวมแล้วครับสวีเดนในช่วงหลังเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับและที่สำคัญก็คือสามารถที่จะเจาะประตูคู่แข่งได้8เกมติดแล้วนะครับพวกเขากำลังมั่นใจในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนกรีซเองถามว่าเป็นยังไงไหวไหมในเกมนี้ผมมองว่าไม่น่าจะไหวนะเกมของกรีซนะครับในเกมที่ต้องออกไปเยือนคู่แข่งผมมองว่ายังเป็นปัญหาหลักแล้วก็ปัญหาใหญ่ของเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์ทางด้านของสวีเดนจะดีกว่านะครับในบ้านกับราคาครึ่งลูกมีดีพอครับที่จะสามารถเอาชนะไปได้ในเกมนี้ครับเชียร์สวีเดนนะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับฟุตบอลคู่นี้ก็เม้นคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวตามไปกดหัวใจให้นะครับขอบคุณในอีกรอบครับ @df ครับนะครับเชียร์บอลให้มันให้สนุกกว่าเดิมนะตอนนี้โบนัสหลากหลายจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ และใครที่ต้องการสมัครทีเด็ดระดับ Super VIP ครับแอดไลน์มาได้ที่ @rpg1605k นะครับฝากไว้ด้วยครับใครที่ไม่เต็มอิ่มนะในเรื่องของทีเด็ดนะครับแอดไลน์ไปคุยกันก่อนได้ครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ